มุนมากินข้าวนูนาก็กินด้วยกินข้าวกับไก่ย่างข้าวเหนียวไก่เจอไก่กินคนก็ชิบไก่คุณคยเตรียมพักไว้ตะฝากมันกับนมมีสมันตัวเลยขมุนินเทีวนม่ต้องดี่ิงค์เกที่วบน่สิงค์เทีวนยอืม Åh, oh, det var så mycket folk. Vad är det? Jag vet inte. Nu var det här klar. Bättre. Kycklingwien. Jag tycker inte om hela kycklingen. Nej, Det här är ju godaste. Godaste biten. นม่โดนแฮปอากาวชิลิสลุดนม่ยกลอกาลาบหมูสิตะกงอืมอ่กินผักด้วยอดี๋ยกินผ mm. ักแตนเนี่ยาชอบต้นแฮปป้สกิลเบอร์กิชกินแตนด้วยลูกเราไม่รู

ก็ยอมีนะยกบินหาสมมาฟังเออเอ้สกอย่างงีอีมชาห์นยกวินหาสมมาสมมาฝังอีมูชาเนาะมาเกะให้เออแม่นางนี่ชอบกินชอบกินหนังไก่ กินทางใจมันอร่อยเหรอคะอันที่จูจัเยเอแต่วนนรจักันไิม้นะรออันนี้หอมแดงเลยอ๋อเป็ดชิมดูยังมันโอเคโอเคได้แล้วค่ะกินได้แล้ว โอเคเสร็จแล้วฟิกกแล้วอาว่อนี้เหรอเมื่อกี้มันโดนเอโอเคฮะมันอืนี่ันชืดมันผิดหอมแดงหรอตอนเด็กๆนูก็กินอขอโทษมันก็ม่ดอวมารปัญญาขสาโอเลมา Vilma, vem är det? Den där lilla tjejen? Ja. Hon har Jag hit. Hon har varit här. Jag kommer Mimma, kanske... De ändå, det, det här. Jag tror inte det, men Elisa sa att hon är ju inte någon bra tjej. Vad mm. <här> han vet om det. <här> Kajsa har blivit sexuellt utnyttjad sa Och äm, har gått på droger och varit helt... Äh, och, och, det har hon berättat. Och, och hans granne, säger han till mig, tror jag inte på. Det blir som fett smör. Vet du, vi var uppe här med Anders och Bom, då båda... De mm. gick bakom oss och skrek. Där. Jag fick nästan ramla in i dem. Mm. Ja, jag ville gå upp och smälla. Mm. När det andra jag Tony, ja. Då bytte vi. Tog hotell i mm. Så på morgonen när vi käkade du sitter i, i lobbyn. การผระกากินไปแล้วก็กินคุณทสเกิอ๋อยู่ไหมอ่ะอื้อมสนบานนรด้ันแข็งอืมอนรี่ว่าจะไปขึ้นมาดึงไก่ตรงนี้ดึงให้มีตรงนี้อร่อยลูกตรงนี้มันยังอร่อย ไก่ที่นี่แซ่บ่าบุญเมีบุญโอสเกบคอมพมนเาไม่ได้จาหนไม่่ะมาวางอยู่นี่เอเ็นเชเชอแลนเชลดูซิตาเฟลานัสเตนคิลลานวนอันนัดคิลลาเชอ ดูซิต last n i g ลสอคิลล so <c oughs> oh ่า oh ทัว oh คิล oh ล่า oh. อ๊ยเฉอ๋ออ๋18 19โอ้ยพ่อไปยังยุ่งสุดเลยจะมเด็กแท็กซี่ไม่ไม่ค่อยมีในเมื่อคืนเด็กน้อยอายุ18 19ปี กับรถมาส่งเดียวแท็กซี mm ่น hmm. okay, <speaking> ั <speaking> ่งยืนรอชมหงตั้งสองชมูมมีแท็กซี่เลยนนสดวสมันหนาปะปะอคุณเ่ี๊บทำไมอันนี้โอเคค่ะแม่ช่วยดึงอันนี้ให้หนูน่อยโอเคได้แล้วค่ะรอิะวเบิ้วมันระวังอย่าให้มันโดนไม่อาอมมันเหนียว เอ,เ,ออเอาเช็ดมือก่อนไปเช็ดมือก่อนดิมันเหนียวนะเห็นปะมามาเช็ดมือให้เช็ดมือก่อนได้ไหมย่าไม่ชอบเข้าใจเป้าดูมันเหนียวหมดเนูก็มีไล้วมันเหนียวดิไปจับโซฟาเข้าใจไหมลูกอุย้ยมันไม่ดีนะไปทำดูไปกินข้าบ้านคนอื่นอืไปกินแล้วก็ไปจับโซฟาเข้าไม่ได้นะลูกเข้าใจไหมมันต้องล้างมือก่อนเอาจับไปดีเอาเขาเหนียวไหมเนะี่ย Jag ska bara hålla fiket där. Jävla trädpersonalen hjälper en. Hemköpt får man ingen hjälp. Den är större i hemköpt men de har ju allt här. Tv är ju bakom disken också. Jag frågade om osten, vilken den är bäst för. Ost och... Konditoriets kärringar.